สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศริมคลองนะครับ วันนี้ก็น้ำค่อนข้างดำเลยครับ ดูตรงนู้นสิครับ ไม่รู้อะไรครับ ผุดผุดขึ้นมาไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ตรงนั้นนะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นตลาดผลไม้ครับ ตลาดมหานาค ตลาดสดนะครับ ถ้าฝั่งทางนู้นก็จะเป็นโบ๊เบ๊ตลาดส้มนะครับ ตลาดส้มก็จะขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะครับ ฝั่งทางโน้นก็ทาสีตึกไว้สวยงามเลยทีเดียวครับ สีเขียวสีส้ม แล้วก็จะมีเสื้อผ้าขายด้วยครับ เสื้อผ้าสำหรับเด็กนะครับ เสื้อผ้าเด็กอ่อนไม่รู้มีเปล่าครับ ใครจะซื้อไปขายก็ไปได้เลยนะครับ เสื้อผ้าเด็กครับ อยู่โบ๊เบ๊สะพาน5ครับ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามโบ๊เบ๊ตลาดส้มเลยครับ เมื่อก่อนแถวนี้ก็ขายของเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้จัดระเบียบใหม่ก็ไม่มีแล้วครับ ก็ทำเป็นทางเท้าทางเดินครับ เสื้อผ้าก็ข้างในโบ๊เบ๊สะพาน5นี้ก็มีนะครับ สำหรับใครที่จะไปซื้อเสื้อผ้า กางเกงในเสื้อในซื้อไปขายครับ มีครบหมดเลย ในตลาดส้มตรงนี้ก็เยอะครับ อย่างที่เคยถ่ายให้ดูครับ โบ๊เบ๊ตลาดส้มตรงนี้เยอะมากครับ เสื้อผ้าชุดชั้นในของเด็กของผู้ใหญ่กางเกงยีนมีหมดเลยครับ จะเอ๋ครับ ตรงนี้ก็มี เพื่อนชาวโลกขึ้นมาอาบแดดอยู่ตรงนี้ครับ มุมนี้ก็จะเป็นจุดตัดครับ ระหว่างคลองมหานาคกับคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ไปฝั่งโน้นก็ไป ประตูน้ำครับ ฝั่งนี้ก็หัวลำโพงครับ ลอดใต้สะพานก็ผ่านฟ้าครับ เรือก็จะแล่นมาฝั่งนี้ครับ ถ้าไปฝั่งนี้ก็ไปเทเวศครับฝั่งนี้ มุมนี้ผมก็เคยมาถ่ายรูปให้ดูบ่อยๆครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นภาพนิ่งครับ นี่ครับ สีสันของตึกก็จะสวยงามประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปฝั่งสะพานสี่กันนะครับ โบ๊เบ๊สะพานสี่ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็ข้ามคลองอะครับ ดำๆตรงนู้นไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ ตรงนั้นก็จะเป็นทางรถไฟนะครับ ไปหัวลำโพงประมาณเนี้ยครับ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศริมถนนให้ชมก่อนนะครับ ส่วนตลาดข้างในก็ เคยถ่ายให้ดูแล้วครับ เดี๋ยววันไหนมีเวลาว่างก็จะเข้าไปถ่ายครับ ตรงนี้ก็จะมีบริการจักรยานด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเช่ายังไงก็น่าจะโหลดแอปก่อนนะครับจักรยาน สำหรับปั่นชมเมืองครับ นี่ครับก็จะมีที่นั่งพักผ่อนครับดูตึกข้างนี้เลยครับ สีสวยเลยครับ ก็ตึกสีขนมอะครับหลากสี ตรงนี้ก็จะเป็นโบเบ้สะพาน4แล้วครับ ข้างในก็มีชุดขายเยอะแยะเสื้อผ้าครับ ก็ขึ้นไปตรงนี้เลยครับโบเบ้สะพาน4โซนนี้ก็จะไปโบเบ้สะพาน3ครับเขาก็จะปลูกดอกไม้อะไรประดับไว้ตรงนี้ครับดอกไม้สีขาวครับ ก็ชมบรรยากาศริมคลองนะครับวันนี้ ประมาณนี้ครับ ฝั่งโบเบ้สะพาน4นี่ก็สีสันสวยงามเลยครับ เดี๋ยวอย่างเดียวครับน้ำมาดำไปหน่อยครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเขาก็ระบายน้ำออกไว้เผื่อฝนตกหนักอะครับ ก็จะมีที่สำหรับนั่ง พักผ่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นทางเดินเดินได้สะดวกอยู่ครับ สำหรับชมริมคลอง ก็เก็บบรรยากาศประมาณเนี้ยครับ สีสันของตึก ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับย่านนี้ครับย่านโบเบ สีเหลืองสีฟ้าสีชมพูอมม่วงครับไม่รู้เขาเรียกสีอมม่วงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นโบเบสะพาน3ครับก็ข้ามไปโบเบสเตชันได้ด้วยนะครับ ก็จะขายพวกเสื้อผ้าของเด็กของผู้ใหญ่มีหมดครับส่วนมากก็เด็กก็เยอะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ